แดดเรืองแสงร้อนแรงคลุมลาวับวาง แผ่รังสีในยามตะวันมิจร อย่าระ
ฟังอาตมาบรรยายนี่คืออุเทศคือข้อความที่ยกภาษายกข้อหัวข้อเรื่องราวของธรรมะอะไรต่างๆนานามา เอามาบรรยายเอามาอธิบายต่างๆนี่เรียกว่าอุเทศ นี่เป็นอุเทศเมื่อคุณฟังไปแล้วคุณก็ว่าเอ๊ะอะไรรูปอะไรนามลักษณะรูปเราจะรู้ได้อย่างไรลักษณะรูปนามเราจะรู้ได้อย่างไร รูปสภาพที่ออกอยู่ข้างนอกเนี่ย เราเห็นรูปอยู่ข้างนอกเนี่ยเราดูมองเผินๆนี่มันเกิดจากตาเกิดจากเสียงเกิดจากอะไรต่ออะไร นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตาเราก็เห็นรูปนี่เป็นอายตนะ อายตนะนอกเพราะตา นะ ทีนี้เราเห็นรูปถ้าเรามองรูปโดย ธรรมดาสามัญนี่เราจะมองเป็นเหมือนคนธรรมดารูปมันอยู่ข้างนอก มองธรรมดารูปมันอยู่ข้างนอกที่จริงไม่ได้รูปอยู่ข้างนอกคุณมี จิตรับรูปถ้าคุณตาบอดคุณไม่มี ตา คุณไม่มีรูปอ่ะ คุณหูหนวก คุณไม่มีเหมือนคุณไม่มีหู คุณไม่มีเสียงอ่ะ คุณไม่ได้ยินเสียง จิตที่รับเสียงมันไม่มี ไม่ใช่จิตไม่รับเสียงมีจิตรับเสียงอาจจะมีแต่ว่าทวารที่ให้รับเสียงเนี่ยเป็นทวารนอกเนี่ยของคุณไม่มีประตูไม่มีข้างในคุณก็ไม่มีอะไร ข้างในห้องของคุณไม่มีอะไรประตูของคุณไม่มี ประตูตาไม่มีตาตาบอด ตานอกประตูนี่มันไม่มีข้างในมันก็ไม่มีอะไร เพราะรูปจะเกิดก็ต่อเมื่อมีตา เสียงมันจะเกิดก็เพราะมีหู ที่เป็นปกติ รูปหรือเสียงจึงเป็นอายตนะภายใน อยู่ในห้อง ตาหูจมูกลิ้นกาย จึงเป็นอายตนะภายนอก เมื่อคุณกระทบรูปคุณได้ยินเสียง คุณก็ใจของคุณก็ภายในอายตนะภายในแล้วคุณก็อ่านอายตนะภายในของคุณอ๋อรูปเป็นอย่างนี้ เสียงเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วมันก็ปรุงเลย ปรุงเป็นเวทนาเป็นความรู้สึก ความรู้สึกนี่มันคุณก็เข้าใจเอาตามที่คุณเคยรู้เคยเห็นเคย ปรุงมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแต่ไหนพอเรามาเรียนรู้แล้วมันปรุงแล้วเราก็ต้องวิจัย วิจัยมันออกว่าเป็นรสอย่างไรเป็นความรู้สึกอย่างไร คุณก็ต้องรู้องค์รวมของรูปองค์รวมของเสียง ทั้งหมดที่มันปรุงปุ๊บนี่มันเป็นสังขารแหละอยู่ข้างในเป็นสังขารปรุงปุ๊บเลย ที่เราเรียนใหม่ๆเราจะจะรู้ องค์รวมเรียกว่ากายในกาย กายในกาย เป็นนามกาย เป็นนามกาย หรือเป็นนามรูป เป็นนามรูปหรือนามกายเป็นองค์ประชุม เป็นสิ่งที่ประชุม รวมเป็นสังขารเนี่ยเป็นประชุม มันรวมปุ๊บมันเป็น มันเป็นลักษณะสังขารปรุงเลยเป็นเวทนาที่ปรุงสุขทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ กูต้องอ่านที่สัมผัสจริง เห็นรูปนี้ปั๊บ เกิดอาการปรุงเลยหรือว่าเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ถ้าคุณเองคุณ ยังมีอารมณ์แบบโลกโลกอยู่มากคุณจะปรุงเร็ว ถ้ายิ่งมีรสจัดจ้าน มันยั่ว ยั่วให้เกิดอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ชอบหรือชัง ก็ต้องอ่านอารมณ์ชอบหรือชังพออ่านอารมณ์รู้ปั๊บเนี่ยคุณก็จะต้องจับ อาการนั้นออกเลย ว่าชอบหรือชังในขณะที่คุณอ่านออกนะคุณมีจิตอีกตัวหนึ่งหรือเจตสิกอีกตัวหนึ่งเรียกว่าปัญญาเจตสิก หรือปริญญา ของคุณเองนั่นแหละคุณอ่านเองคุณอ่านปั๊บถ้าคุณมีสติและมีปัญญาคุณฝึกเข้าไปมันจะแยกทันที
อย่านอนลงมันไว้และวันจะผ่าน